ครับขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ ครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC มาตามหาแนวทางกันเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาที่วัดพระธุดงค์ภูลังกานะครับผมเดินทางไกลอีกเช่นเคยนะครับ FC ครับเพื่อมาตามเสาะหาแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝาก FC กันนะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องและทีมงานด้วยนะครับ ทีมงานก็จะสรรหาแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝาก FC กันเช่นเคยนะครับ ทางช่องเสนอไว้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ FC ถ้าชอบก็หยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงบริเวณวัดพระธุดงค์ภูลังกาแล้วนะครับผม แนวทางของปู่จะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
ไทบ้านเพิ่นบ่ได้นำบ่ค่ะปู่
ได้อยู่เขาเจ้าก็ได้
เพิ่นได้ตัวใดค่ะปู่
ได้92นั่นล่ะ
เพิ่นได้มาแต่ไสค่ะ
ก็ได้อยู่นี่แล้วก็เขียนให้เขา92เนาะ
โอ
มื้อใด
งวดว่าหันบ่
้
มื้อสุดท้าย
ครับปู่
มันว่าลงหั่นน่ะวันสุดท้ายเขามาเขียนให้789นี่ตัว
บ่ค่ะ
ว่าหันแต่ว่าเขาจะต่องวดไปเลยกับปู่เนาะ
อืม
เออ
มาต่องวดพอดี รู้สึกจะเป็น92หรือ82
มันหลักหน่วยหลักสิบเด้เขาเขียนให้ตอนรุ่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่หลักหน่วยเขา702เขาก็เขียนไว้
ครับ
มันเข้าให้มาแล้ว
ครับผม
แต่ว่าเขามาเปลี่ยนหลักสิบให้เราซื่อ
อืมเพิ่นมาเปลี่ยนหลักสิบให้
อืม
อืม
มื้อสุดท้ายเลยบ่ค่ะที่ย้ำ92
แล้วก็มื้อสุดท้ายนั่นล่ะมื้อที่เขามาเขียนเอามื้อนั้นล่ะ
อื
ครับ
ม
789น่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ตัวเขาวงไว้ตัวแดงๆเขาว่าให้มันเป็นหลักสิบ แต่ตัวหลักหน่วยมันก็702ตัวเก่าน่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่ก็เลยเอา92 82 72
คือ
อืม
นั่น
ครับ
บ่จับคู่ลง
คือว่าปู่ไม่ได้ดึงให้วันนั้นนั่นครับ
บ่ได้ดึงให้
อ๋อเป็นจั่งซี้ค่ะ
ก็เลยเสียดายปู่ยังว่าเสียดายอยู่
เสียดาย
ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
อยู่
ครับครับ
อืม
เพราะว่ากันลงไปแล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดเอาดอกเพิ่นว่า
ค่ะ
บอก FC เฮ็ดเอาดอก
ครับ
<laughs> มันก็เฮ็ดบ่ได้แม่นบ่ล่ะเพิ่นเฮ็ด
ครับ
โอ้
บ่เคยบ่รู้จักนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าคัน
มื้อนี้ก็เขียนให้เลย
วันนี้ปู่จะเขียน
มื้อนี้
ปู่เขียน
ให้เลย
เขียนให้โลด
ให้เลย
เสียดายปู่ว่าเสียดาย
เขามาบอกแล้วล่ะแต่3มื้อ4มื้อขึ้นหลังพุ่นน่ะ
ค่ะ
ครับ
เขามาให้เบิ่งแล้ว
ครับ
อัน
เพิ่นมายกป้ายคือเก่าบ่ปู่
มาคือเก่าหั่นล่ะมาเฮ็ดให้เบิ่ง
อื
ครับ
มค่ะ
เพราะว่าอยู่นี่ มันพระปู่ก็เฮ็ดบ่เป็นดอกแต่ว่า เขาเฮ็ดมาให้2ปีแล้วเฮ็ดไปให้เบิ่งจังซี้
ครับ
แต่ว่ารู้จักว่าตัวนี้หลักสิบตัวนี้หลักหน่วยจังซี้นะ
ครับครับ
อืม
อืม
จึงสิบ่พลาดว่า
ครับ
คันเราเฮ็ดบ่ให้พลาด
คืออยากสอบถาม ว่าปู่อั่นสิเฮ็ดอิหยังเกาะค่ะหนูก็ เว้าบ่ถูก FC เพิ่นก็อยากรู้ค่ะที่ว่าเพิ่นปู่ตั้งเสาไว้นะคะที่
มองเสา
ที่ว่า
พรมสีเฮ็ดพรมสีหน้า
โอ้พรมสี่หน้า
พรมสีหน้า
พรมสีหน้าคือว่ามันสิมีอยู่สี่ ที่ทางแม่นบ่
มีจอมปลวกความเนี่ยปู่
ค่ะ
จอมปลวกขึ้นเฮาบ่ยากดอกตัวนี้เฮากันคารวะเพิ่นเอายกออกก็ได้
ครับ
ครับ
เขาสิบ่ขึ้นมาคันเฮา
เพิ่นขึ้นอยู่กลางศาลาเลยเนาะค่ะเฮ็ดบ่
กลางทาง
ขึ้น
ทันแล้ว
ยุคกลางเลย
เขาอยากให้โชคนั่นล่ะ
อืม เขาอยากให้โชคเนาะเพื่อจะมาสร้าง
เฮา เอาออก
ศาลาตรงนี้
เวลาเฮาสิสร้างเฮาก็ สมมาคารวะเขาแล้วก็ออกก็ได้บ่เป็นหยัง
ครับ
อืม
ดอก
ครับผม
ตอนนี้ปู่ขาดอิหยังก่อค่ะแน่
โอ้ยขาดหลายอย่างแล้วเทิงศาลาเขาก็สิรื้อแล้วมื้อนี้เขาบ่
โอ้วันนี้จะรื้อศาลาเหรอครับปู่
เออ เขาสิรื้อเขาสิเอาโครงเหล็กขึ้นนั่นเด้
อืม
อืม
สร้างศาลาใหม่
เออสิเอาโครงเหล็กขึ้นใหม่มันปลวกกินมันพังหมดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
อืม
ไม้ขาดหลาย
แต่ว่าอยู่นี่ก็ บ่ทันมีศาลาหลังใหญ่พอที่จะได้รองรับญาติโยมเนาะ
ก็บ่มีรองรับดอกก็สิเอา อยู่ตารางตัวนั้นล่ะก็รองรับ
อืม เพราะว่ามาบ่ทันเห็นว่าศาลา
อืม
แต่ว่าตัวนี้สิ
สวดมนต์
อีก2มื้อหรือ3มื้อเขาสิมารื้อม้างออกเบิดเลยเขาสิเอาเหล็กมาแล้ว
อืม ค่ะ
เขากำลังทาสีเหล็กอยู่แต่ว่าเขาบอกว่าขอจัก3มื้อเด้อปู่ ตอนนั้นสิรื้อเอาเด้ว่าซั่นเออเอารื้อโลดซั่นดอกเขามาแหกไว้แล้วมื้อนี้
ครับผม
แต่ว่าสิย้ายเขาพี่ดอกว่าซั่นดอกว่าย้ายมาซั่นพี่
อืม ค่ะ แต่ว่า
ถึงศาลาเขาก็สิเฮ็ด เงินจักมีเท่าใด
เฮ็ดพรมสี่หน้านี่ก็หลังนี้ก็สิใช้งบประมาณหลายเติบเนาะปู่เนาะ
ก็สิใช้หลายเติบอยู่ดอก
ค่ะ
สิแล้วบ่200,000ถ้าบ่คิดว่า
โอ้บ่แล้วดอกปู่ของแพงคือหยัง
เทิงพญานาคเนาะ
ครับ
ชมพญานาค
ค่ะ
<laughs>
โอ้สร้างขึ้นจะมาสิงามเนาะปู่เนาะ
แต่พญานาคก็บ่แพงปู่
เออ คันสร้างตรงนี้แล้วโอ้ยคนนี่ว่าสิ บ่ไปไสแล้วสิมาก็สิร่วมขึ้นกราบขึ้นไหว้นี่ล่ะเพิ่นว่า
อื
ครับ
ม
อืม
เพิ่นเจ้าภูมิเพิ่นว่า
เจ้าภูมิเพิ่นมาบอกเลยแม่นบ่ค่ะ
มาบอก
โอ้ย สาธุ
ให้เฮ็ดต่อให้แหน่ต่อให้แหน่เพิ่นว่า
คนคนแคะนั่นเหรอครับปู่
เอาคันสิก็
คนแคระบ่ค่ะปู่ที่มาบอก
ก็ผู้ใหญ่พู้นแหล้วมา
โอ
โอ้ ผู้ให้ญ่เป็นลัก
แต่ว่าคนแค่นี่ลูกน้องเพิ่นดอก
อ๋อคนแคะนี่ลูกน้องครับ
โอ้ ผู้ใหญ่นี่เพิ่นชื่อหยังค่ะลัก
โอ้ยปู่ดำว่าซั่นบ่ชื่อเพิ่น
ปู่ดำ
เพิ่นชื่อปู่ดำ
โอ
อื้ ม
รู้สึกว่าจะหลายนะครับเนาะปู่ดำ
แม่นๆช่วงนี้ก็
อันนี้
มาแห้ง
อืมเป็น
นี่ภูมินี่ก็ชื่อปู่ดำคือกันที่เพิ่
ว่า ปู่
เป็น
นออกมาเพิ่นบอกปู่ว่า
ดำ
อืม
อยากสร้าง
แต่ว่าปู่อยู่นี่ธาตุสองอันนี้ ปู่พ่วงกับปู่คูหา
ปู่พวง
ผู้พ่วงกับผู้คู่หา
อันนี้ธาตุปู่พ่วง
เออ
ปู่คูหา
ธาตุปู่พ่วงกับปู่คูหาเนี่ย กับ
ครับ
ปู่ย่าตายายอยู่นี่ล่ะเพิ่น มรณะเพิ่นก็เลยอยู่นี่
อื มครับผม
อื
แต่เพิ่นก็ว่าสิเอาเพิ่นว่าเขาสิรื้อศาลาลงสิเอาไม้มาเฮ็ดให้เพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
ม อ๋อ
สิมายกให้เพิ่นดอกว่าซั่นแต่ว่าได้รื้อศาลาลงก่อนว่าซั่นสิเรียกเอาไม้ว่าซั่น
อืม เดี๋ยวสมัยตัวนั้นแหละมาสร้างให้เพิ่นแม่นบ่
ครับ
มาสร้างก็เฮ็ดใหม่ว่าซั่นว่า
ครับ
อืม
แต่ว่าเบิ่งอยู่โอ้ เนาะซั่นเนาะ
ค่ะ แต่ว่าในงวดนี้ก็ คนแคะคือเก่าบ่ค่ะที่มายก
มายกป้ายเหรอครับปู่
ก็ผู้เก่านั่นแหล้วมา
ป้ายบอกปู่
แต่มื้อคืนวานคือคืนก่อนนี่ล่ะ2คืนคืนหลังนี่ไปนี่ล่ะ
อืมผู้เก่า
โอ้ครับ
ได้เว้าว่าเออเด้อคันเพิ่นสิมาอีกก็ให้มาบอกแหน่คันสิให้ตัวใดก็ให้คันสิให้เพิ่นสิเปิดสิให้สร้างอีหลีก็ได้เพิ่นก็เลยมาบ่ยกหลายเลยงวดนี้
บ่ยกหลายตัว
เด็ก เออ
เออแม่นอยู่ค่ะปู่บอกเพิ่นยกอันแขนๆเลยปู่มันจั่งได้
<laughs> แขนโดด
<chuckles>
สร้างไว
ซั่นเด้อ
แม่นครับหลายตัวเกิน
ค่ะ
อืม
งวดนี้คือ คนแคะคือเก่าออกมาจากต้นบักม่วงนี่บ่ปู่
มันก็บ่อยู่ต้นบักม่วงเนาะก็สิเขาก็สินิมิตมาแต่ไสแด่บุ
อื
มา
ครับผม
ม
เราก็ไปพ้อเขาเขาก็
อ
ค่ะ
เฮ็ดืให้เราเบิ่งซั้นล่ะเขาก็
ม ครับ
ค่ะเพิ่นนำมาเฮ็ดมาสร้าง
คิดว่า เออนำมาเฮ็ดมาสร้างให้
ค่ะ
เขาว่าบ่มีผู้ใดสิเฮ็ดสิสร้างต่อได้คันบ่แม่นปู่นี่ว่าซั้น
โอ้เพิ่นเลือกปู่มาสร้าง
เอาเรียกมาสร้างให้
ปู่ลงมาจากภูลังกาได้โดนแล้วไปค่ะ
ได้2พรรษานี่ล่ะ
2 พรรษา
อืม
คือเพิ่นเลือกให้มาสร้างวัดนี้โดยตรง
อืม
เพิ่นเรียกให้มาสร้างวัดนี้ล่ะมาเตอต่อเติมืให้เพิ่นแต่กี้พ่อเราก็พ่อศีลพ่อธรรมเราก็คือปู่ขาวแม่นบ่
อ ม
ครับ
ครับ
ค่ะ
ปู่ขาวผู้อยู่อั่นภูผาขาวพู้นเมืองเลยพู้นผู้เพิ่นมาดึกดอกพ่อขึ้นมาเนี่ยเรา
ค่ะ
ภูขาว
ก็เป็นลูกเพิ่นลูกเทียนเพิ่น
ครับ
ครับผม
อ
เพิ่นืมาเฮ็ดให้เราแล้วบาดนี้
ม
เพิ่นก็สั่งมาว่า ให้ปู่มั่นเฮ็ดโลดเด้อต่อแล้วพอวางมือแล้ว
อื
เพิ่นว่าจั่งซี้เด้
ครับ
ม
ผู้ใหญ่เพิ่น
อื
ครับ
ค่ะ
ม
เพิ่นว่าปู่มั่นเฮ็ดโลดว่าซั้นแต่ว่าก็สิได้มาเฮ็ดต่อให้เพิ่นล่ะแต่ว่ามาแต่ว่าเขาเจ้าก็เข้ามาสิมาม้างมาเฮ็ดนั่นล่ะ
ยุ บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นคนก็สิเริ่มเข้ามาเนาะปู่เนาะ
เออ คนก็สิได้เข้ามา
อืม
เพราะว่า
แต่เดี๋ยวนี้ก็ไปพอแรงแล้วนี่
ครับ
อืม
จักหน่อยสิคนหลายโดด
คนแค่ได้มายกป้ายให้ปู่นี่เพิ่นยกตัวใดแหน่ค่ะมื้อนี้สิให้ปู่เลาจับคู่ให้
ให้ปู่จับคู่แล้วครับงวดนี้
แม่น
มันบ่ได้หลายตัวดอกงวดนี้
บ่หลายตัว
ครับ
อืม
เอาคันบ่หลายก็สิง่ายกว่าเก่าเนาะค่ะเนาะ
เอาเด้อสิเขียนให้เด้อ หลายตัวดอก
ค่ะสวัสดี FC
มาให้เท่านี้เด้งวดนี้
เกิดบ่หลายตัวพุ่นน่ะปู่
นั่นมีเท่านี้ล่ะบนแนว3เนี่ยนี่บน8เด้นี่
เอาคือตรงอายุกับคุณพ่อของพ่อไหวแท้89แม่ปู่
ของพ่อไสว
แต่จักแล้ว แต่ว่ามันมาจั่งซี้เด้มันมาจั่งซี้แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้เรา
อืม ครับ
เพิ่นก็เลยให้มาซ้ำนี้
แต่ว่า คันสิเฮ็ดให้โลดก็สิเฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่
ครับ
ครับ
เนี่ย893บัดนี้นี่มันสิมาจั่งซี้ตัวนี้ก็สิ8 3 8 5คือกันนี่แหละมันก็สิมีเท่านี้ตั่วเลขมันสิไปไสนี่
ครับผม
อืมนี่นี่นี่โอ้เบิดโลดสี่ตัวนี่
โอ้รอบนี้บ่หลายเนาะค่ะปู่
มีสี่ตัวนี้แล้ว อันที่กันไว้ก็กันตัวนี้เท่าเดียวมันมีตัวกันอยู่
อืม
กันไว้ที่ กันนี่ก็สิเก็ด ก็สิไว้73นี่แหละ75นี่แหละ ตัวกันมัน ตัวนี้แหละ
73 75ตัวกัน
ครับ มายกป้ายให้เลยนะครับปู่
เดี๋ยวปู่เด้อมายกป้ายให้
เออ
ครับ
คนแค่บ่ค่ะ
คนแค่คือเก่านั่นล่ะ
ครับ
ตัวนี้มันสิเป็นหลักสิบนี่ตัวนี้
อืม
หลักสิบตัวนี้สิเป็นหลักหน่วยนี่มันมาจั่งซี้แต่ว่ามันเคยมาแหละมาจั่งซี้ล่ะ
95
93
93
83 85
ก็คือจับโยกกันไปโยกกันมาเนี่ยครับปู่เนาะ89กับ35นี่นะครับ
เลขตัวนี้บ่ได้กลับ
อืมบ่ได้กลับประหยัดงบตัวค่ะเนี่ย
เนี่ยตรงๆเลยคันออกเปี้ยรถตัวนี้
อื ม
ส่วนมากจะเน้นล่างหรือบนครับปู่
มันบ่ ส่วนมากมันจะเป็นล่างแต่ว่างวดนี้มันสิเป็นบนหรือเป็นล่างแต่ว่าเราก็ซื้อไว้บนล่างไว้แต่ว่ามันเคยเข้าบนมันเคยออกอยู่
ครับ9กับ6นี่ตัวเดียวกันนะครับผม
เอาเบิ่งเอา มันตรงบ่ล่ะ พลิกใส่เอาเด้อ
ครับ
935 95 93ถ้าหลัก8กับมี83กับ85หลัก7กับ73กับ75เอาง่ายๆว่าเลข3หลักพี่น้อง ปู วันนี้ให้เต็มๆ
ธุดงค์ ครับ
มาสั่งใส่กันพี่น้อง สั่งวัดสองว่าใส่กันเป็นกำลังสีบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นพุ่มสีหนาขึ้นมาใหม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับ
อันแล้วจ้าทุกตัวเลยว่า FC วะ
เอาคืออ่านไว้
ป้าสื่อง่ายๆเอาง่ายๆ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพระธุดงค์ภูลังกานะครับผม FC ครับ
ครับ หกแล้วมันเกิดวันที่ 19 27 เขาเริ่มหาลอตเตอรี่
ครับปู่ก็ คัดออกมาให้แล้วเพราะว่างวดที่แล้วปู่ไม่ได้คัดให้นะครับเนาะปู่ยังว่าโอ้เสียดายจะทำเป็นไหมเอาเป็นไหมน้อนะครับปู่ยังคิดตามอยู่นะครับวันนี้ปู่
มาดีครับ ผมว่าอะไรตัวประจำงานห้องพี่น้อง
วงกลมให้เลยนะฮะ
เลยครับ
FC
ที่ตัว
ปู่เน้นให้แล้วครับ4ตัวนะครับผม6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ FC ครับ พิจารณาดูนะฮะถ้าชอบก็จัดนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะสนับสนุนรัฐบาลนะครับหยิบฉวยลอตเตอรี่นะครับผม ครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ